ทั้งหมด 2 ห้องด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะคะ นี่ สำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวนะคะ หลายคนนี่เลย นี่ ก็เหมือนเดิมค่ะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นเตียงคู่ค่ะสำหรับนอนแค่2ท่านนะคะ นี่ ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้ข้างในจะเป็นสีฟ้าดูสินะคะ มีพื้นที่คือแบบกว้างขวางสบายมากนะคะ เตียงก็เป็นเตียง king size ค่ะโอ้ใหญ่ นี่เลยนะคะ มีตู้ เก็บเสื้อผ้านะคะแขวนบ้างเป็นกระจกด้วยอันนี้เลิศชอบนะคะกว้างขวาง ไปดูอีก2ห้องดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางข้างนอกได้นะคะนี่คือห้องที่6ค่ะ นี่ค่ะ ว้าว นี่นะคะ ก็เป็นเตียงคู่เหมือนกัน ชั้นบนเนี่ยจะเป็นเตียงคู่นะคะ แล้วก็ เป็นแบบเหมาะสำหรับคู่รักอะไรอย่างนี้ แล้วก็ห้องก็เป็นสีที่แตกต่างไป นี่ก็ห้องที่4ห้องที่5ห้องที่6เริ่มห้องที่4กันก่อนเลยค่ะ ห้องที่4ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นเตียงคู่ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ นี่นะ ชอบตรงที่ความแบบกว้างของห้องนะคะ เวลาแบบมาอะไรอย่างเงี้ย นี่ แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ จริงๆตรงนี้จะเป็นระเบียง แต่ว่าเราก็แบบให้มันเป็นทางดูวิวข้างนอกไปอะไรอย่างงี้ค่ะ ได้อยู่นะ รู้สึกไม่อึดอัดห้องกว้างมากๆ ข้างบนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเตียงคู่ค่ะ ไปดูห้องเบอร์ต่อไปดีกว่า ชิป นี่ค่ะ ห้องเบอร์5นะคะ ก็จะเป็นเตียง คู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็สลับสีไปเรื่อยๆนะคะ ให้ feeling คนละแบบกัน แต่ลักษณะการแต่งห้องเหมือนกันเลย แล้วก็เตียงนะคะ เป็นเตียง king size คือแบบเหมาะสำหรับคนที่มาเป็นคู่ค่ะเป็นคนโสดก็ ไปนอนแชร์กับเพื่อนก่อนแล้วกันนะ มานอนอย่างนี้ไม่ได้นะ เหงาเกิน <laughs> หยอกหยอกหยอกนี่นะคะ เฮ้ยได้ค่ะ ดูสิ แล้วคือข้างนอกอะอากาศดีมาก แล้วถ้าเกิดมาในช่วงของ ฤดูหนาวนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะคิด ขออนุญาต หุย ขนาดตอนนี้ยังไม่ใช่หน้าหนาวนะคะ เป็นหน้าฝนยังรู้สึกว่าแบบ อากาศดี จริงๆเราจะเห็นวิวของเขาใหญ่ จะอยู่อีกฝั่งนึง แต่พอดีตอนนี้ต้นมะม่วงบังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกวิลล่า ที่วิลล่าจะเห็นวิวของเขาใหญ่ค่ะ